สวัสดีค่ะ นางสาวอภกรปัญโยค่ะ จากจังหวัดลำพูน วันนี้ได้มีโอกาสได้มาอบรมหลักสูตรผู้นำชุมชนรุ่น ยี่สิบห้า ที่ศูนย์ศึกษาพัฒนาชุมชนชลบุรีค่ะ มีความประทับใจมากในเรื่องของ แรกเลยก็คือการออกกำลังกายไม่เคยรู้เรื่องเลยว่ามันมีมันมีท่าทางที่มันเป็นพื้นฐานเราสามารถไปใช้กับชุมชนได้จริง พอเข้าไปอยู่ในในอาคารที่พักเนี่ย ได้พักกับคน ยี่สิบ คนเนี่ยยังคิดหนักเลยว่าจะนอนกันยังไง จะอยู่กันยังไง จะกินกันยังไง แต่เราก็สามารถจะบริหารเวลาได้ แล้วก็อยู่ด้วยกันร่วมกันได้ โดยการแบ่งกัน บางคนก็ไปทานกาแฟ บางคนก็เข้าห้องน้ำ ในส่วนของวิชาความรู้ที่ได้มาตลอด ตั้งแต่วันแรกจนถึงวันนี้นะคะ ก็ได้ในเรื่องของศิลปะการสื่อสาร สู่ความเป็นเลิศ อีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องของการคิดนอกกรอบ การที่วางแผน ไงแล้วโอกาสนี้ขอขอบพระคุณทางเจ้าหน้าที่ของกรมพัฒนาชุมชนเป็นอย่างสูงที่ มีโครงการดีๆแบบนี้ให้ผู้นำทั่วประเทศได้มาพบกัน แล้วก็เพื่อพัฒนาศักยภาพของผู้นำ และผู้นำก็จะนำความรู้ที่ได้นำไปพัฒนาตนเองและพัฒนาชุมชน ขอกราบขอบพระคุณไว้ณที่นี้ แล้วก็ คิดถึงเพื่อนๆ ผู้นำชุมชนรุ่น ยี่สิบห้า ทุกคน Smart Leader ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ผมอำนาจเจริญอินทร์ ตำแหน่งนายกเทศมนตรีตำบลร่องจิก เป็นผู้นำชุมชนจาก บ้านแก่งตำบลร่องจิกอำเภอภูเรือจังหวัดเลยครับ ผมมา ที่ศูนย์ศึกษาและพัฒนาชุมชนชลบุรีครั้งนี้นะครับ มีความตั้งใจ อยากจะได้มาเรียนรู้มารับความรู้ มีความตั้งใจมากครับ ผมเองนะครับดีใจที่มาพบเพื่อนๆนะครับ ซึ่งทุกคนมาทั้งสี่ภาคครับ ทุกคนก็ มาแบบต่างเชื้อชาติศาสนาและเผ่าพันธุ์ แต่มาอยู่รวมกัน เป็นเรื่องที่ยากมากนะครับที่ให้เกิดความสมัครสมานสามัคคีผมประทับใจมากเลยนะครับ รู้สึกว่า รุ่นนี้นะครับผมประทับใจเป็นมีความเป็นกันเองมากเลยครับ ทุกคนเหมือนพี่เหมือนน้องครับ ถ้อยทีถ้อยอาศัยกัน มีความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่กันครับ นอกจากนั้นนะครับทางผู้ดูแลนะครับไม่ว่าจะเป็นแม่ครัวทางเจ้าหน้าที่ก็ดูแลเอาใจใส่เป็นอย่างดีครับประทับใจมากๆนะครับ สำหรับสิ่งที่ได้จากการอบรมในครั้งนี้นะครับ ได้ทราบน้ำพระทัยของ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับ ที่ได้ไปศึกษาดูงานนะครับ ท่าน ทำงานตั้งแต่ ต้นทางจนถึงปลายทางนะครับ แล้วก็ทุกงาน มีระบบนะครับ พึ่งพาอาศัยซึ่งกันและกันเอื้อ ในการทำงานซึ่งกันและกันนะครับ โดยเฉพาะนะครับสิ่งที่ไปศึกษาดูงาน เห็นหมู่บ้านนะครับ หมู่บ้านน้ำใสนะครับ หมู่บ้านเป็นขนาดกลางเขาเองนะครับ ก็มีปัญหามาก่อน แต่เขามาจัดการชุมชนได้อย่างดี โดย ต้องคัดเลือกคนก่อนครับ คนเป็นสิ่งสำคัญที่เขาได้รับนะเราก็เกิดการเรียนรู้ว่าเออจะทำงานอะไรต่างๆ มันต้องพัฒนาคนพัฒนาตัวเองก่อน เมื่อพัฒนาได้แล้ว เราถึงจะไปพัฒนาคนอื่นได้ อันนี้สิ่งที่ได้จากการเรียนรู้นะครับ แล้วก็ต้องขอขอบคุณนะครับ ทางเจ้าหน้าที่จาก กรมพัฒนาชุมชนนะครับ ที่ดูแลเอาใจใส่พวกเรา นะครับ ให้เราได้รับความรู้ทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นต้องกราบขอบคุณเป็นอย่างยิ่งครับผม สวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับผม นายปิยรักษ์ ลิมวงศ์กำนันตำบลไทรขึง อำเภอพระแสงจังหวัดสุราษฎร์ธานี นะครับผมรู้สึกประทับใจ ที่ได้มาอบรม Smart Leader รุ่นที่ ยี่สิบห้า ประทับใจในเพื่อนฝูงนะครับมีความรักสามัคคี ประทับใจคณะวิทยากร ที่ให้การดูแลพวกผมผมเป็นอย่างดี และมีได้มีการแลกเปลี่ยนศิลปะและวัฒนธรรม ของแต่ละภาคให้ได้เรียนรู้ ซึ่งกันและกัน สำหรับโครงการ ที่เราได้ไปศึกษาดูงาน โครงการพระราชดำริ อ่าวคุ้งกระเบนนะครับ และได้ดูงานที่ บ้านน้ำใสนะครับ เพราะเราได้ จัดการในการบริหารชุมชนของเราเองได้ และอีกโครงการที่ประทับใจคือ เรื่องของ ศิลปะ การสื่อสารสู่ความเป็นเลิศนะครับ ได้ประสบการณ์ตรงนี้จะนำไปใช้ ในชีวิต ของ ผู้นำ หรือได้แนะนำผู้อื่นให้รู้ให้ทราบ สิ่งต่างๆได้ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนภัชรารัตนวานผู้ใหญ่บ้านหนองรีตำบลชำรากอำเภอเมืองจังหวัดตราดค่ะ ดิฉันก็ได้เข้ามาสู่โครงการผู้นำการเปลี่ยนแปลง ชุมชน Smart Leader รุ่นที่ ยี่สิบห้า ค่ะ ประทับใจก้าวแรกนะคะที่เข้ามาในศูนย์ศึกษาณที่นี้นะคะก็มาประทับใจเจ้าหน้าที่วิทยากรที่มาต้อนรับนะคะที่กระเป๋าให้ดิฉันเข้ามา แล้วก็ประทับใจเพื่อนๆประทับใจพี่ๆวิทยากรทุกท่านที่ให้ความรู้ดิฉันอย่างกระจ่างแจ้งชัด ซึ่งในสิ่งบางอย่างที่ดิฉันไม่เคยเห็น ไม่เคยได้ทราบนะคะดิฉันไม่เคยได้พบโดยเฉพาะดิฉันประทับใจวิชาการเรื่องเดินตามรอยยุคลบาทของท่านในหลวงทำให้รู้ซึ้งถึงกับการทรงงานเกี่ยวกับท่านนะ งานทางต่างๆมากมายในประเทศไทยนะก็ท่านก็ทรงเหน็ดเหนื่อยนะคะทำให้เรารู้แล้วก็ประทับใจท่านมากขึ้นนะค่ะท้ายนี้ดิฉันก็ขอขอบคุณเจ้าหน้าที่ศูนย์ศึกษาพัฒนาชุมชนนะที่ให้โอกาสให้ดิฉันมีส่วนหนึ่งมารู้จักทั้งสี่ภาคพี่น้องผู้นำชุมชนทั้งสี่ภาคได้มารู้จักกันมาเข้าสู่โครงการผู้นำสู่การเปลี่ยนแปลง Smart Leader รุ่นที่ ยี่สิบห้า ขอบพระคุณค่ะ